เกิดเหตุโรงงานทำพลุงานศพและงานพิธีต่างๆระเบิดส่งผลให้ไฟลุกไหม้เป็นบริเวณกว้างมีผู้ถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัส 3 รายเมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 พันตำรวจโทอภิวิทย์ จันทวงศ์สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีได้รับแจ้งเหตุโรงงานทำพลุงานศพและงานพิธีต่างๆระเบิดไฟกำลังลุกไหม้และมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในที่เกิดเหตุที่บริเวณบ้านเลขที่ 80 หมู่ 15 ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่งจึงประสานรถน้ำดับเพลิงของเทศบาลเมืองบ้านโป่งเทศบาลตำบลเขาขวางและรถน้ำดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาขลุงซึ่งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุให้เข้าไปฉีดน้ำดับเพลิงและรายงานให้พันตำรวจเอกชาติชายนาถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งและพันตำรวจโทธาราศรีพรหมคำรองผู้กำกับการสถานีตำรวจ บ้านโป่งได้รับทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรีในที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านไหม้2ชั้นหลังใหญ่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังช่วยกันฉีดน้ำสกัดกั้นเพลิงที่กำลังลุกไหม้ให้อยู่ในวงจำกัดส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งทราบว่ามีจำนวน 3 ราย คือนายแร่สงแออายุ 77 ปี นายปิ่นสงแออายุ 72 ปี และนายนุกูลสงแออายุ 23 ปี ถูกชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งไปก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งหมดอาการสาหัสเพราะถูกไฟคลอกจากการสอบสวนนายสิทธิพลสงแออายุ 16 ปี ซึ่งเป็นหลานชายของนายแร่สงแอทราบว่าบ้านหลังนี้ได้ดัดแปลงเป็นโรงงานประกอบกิจการทำพลุงานศพและงานพิธีต่างๆ โดยจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ทำพลุอยู่ในบ้าน ทั้งดินปืน สายไฟชนวนรวมทั้งหัวเชื้อ และปกติตนก็จะเข้าไปช่วยทำงานที่บ้านหลังดังกล่าว แต่ก่อนเกิดเหตุได้ออกมาธุระด้านนอก และได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นภายในบ้าน จากนั้นก็เห็นไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วและกระจายเป็นวงกว้าง จึงได้ตะโกนให้เพื่อนบ้านเข้าไปช่วยดับไฟและช่วยคนเจ็บที่ติดอยู่ในบ้านออกมาส่งโรงพยาบาล พร้อมทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว ส่วนสาเหตุของการระเบิดในครั้งนี้น่าจะมาจากอากาศที่ร้อนจัด หรืออาจจะมีใครทำให้เกิดประกายไฟขึ้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการสอบสวนหาสาเหตุต่อไป
ขยับได้งับบนเกย